ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านของเมาริซิโอ ปอเชตติโนนะครับก็เตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่กับสเปอร์ด้วยการที่จะเซ็นสัญญา 5 ปี พร้อมกับรับค่าเหนื่อยมูลค่า 275 ล้านบาทต่อปีครับ ความเคลื่อนไหวของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับล่าสุดเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์ของทีมให้กับเมาริซิโอ ปอเชตติโนนะครับกุนซือของทีมหลังจากที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้เดลิเมลครับสื่อดังของอังกฤษรายงานว่า แดเนียลเลวีครับประธานสโมสรสเปอร์ได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับปอเชตติโนพิจารณาตั้งแต่ช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และขณะนี้กำลังรอคำตอบจากเจ้าตัวอย่างไรก็ตามนะครับทางสโมสรก็เชื่อมั่นนะครับบอกว่าปอเชตติโนเนี่ยนะครับจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ และทุกอย่างจะได้รับข้อสรุปเร็วนี้แน่นอน โดยคาดว่าสเปอร์จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับปอเชตติโนเป็นเวลา 5 ปี และมีค่าเหนื่อยถึง 5.5 ล้านปอนด์หรือราวๆ 275 ล้านบาทต่อปี รวมไปถึงโบนัสมากมายนะครับหากว่าพาทีมประสบความสำเร็จอีกด้วยทำให้กุนซือหนุ่มวัย 44 ปีรายนี้จะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทันทีครับ สำหรับสเปอร์ตอนนี้ครับแข่งขันไปทั้งหมด 32 นัดมี 62 คะแนนตามหลังจากฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้อยู่ 7 คะแนน ในวันอาทิตย์นี้ต้องเจอกับศึกหนักเลยครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับ 5 ของตารางในช่วงเวลา 22 นาฬิกาครับ พูดถึงสเปอร์ตอนนี้เองแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับแข่งขันไปตอนนี้เหลืออีกประมาณ 6 นัดนะครับก็ต้องบอกว่า 6 นัดที่เหลือของสเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นความหวังของทีมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่างานใหญ่ๆก็คงจะต้องเจอกับเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เจอกับนิวคาสเซิลนะครับขณะที่ทีมจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้3นัดหลังสุดก็เจอกับงานหนักใช่เล่นเหมือนกันนะครับก็ต้องเจอกับทางด้านของแมนยูเอเวอร์ตันแล้วก็เชลซีด้วยนะครับ